ถ้ามันตั้งขึ้นมาแล้วพี่ต้องรับผิดชอบนะครับสุดหล่อ
ขอภาพประกอบ
โอ้พี่ชายสุดยอด
เอ๊ะ
ฮัลโหลครับพี่ชื่ออะไรครับ
ฮัลโหลครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวินเทอร์ครับ
ชื่อมินครับ
ไม่ผมถามไอ้คนใส่หมวกอะ
โอ้โหกวนตีนขมับแม่ง
มึงก็มาดิ มึงก็มาดิ
จะพาไปไหนครับเนี่ย
ตามมาครับตามมา
ชอบผู้ชายหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมเกรงใจ
ไม่ผมจริงจังครับชอบผู้ชายหรือเปล่า
ไอ้นี่ชอบพี่ไอ้นี่ชอบแองปังแมนเนี่ย
ผมชอบพี่อะดิเอ้า เฮียหนีเฉย สวัสดีครับสวัสดีครับ
นอนลงเร็วสุดหล่อ
ชอบผู้ชายหรือเปล่าครับ
ผมไม่ชอบผู้ชายครับแต่ผมชอบตูด
และสนใจผมหรือเปล่าครับ จริงจังนะครับ
แล้วพี่ไฟท้ายแน่นหรือเปล่าสุดหล่อ
ก็เด้งนะครับผม เด้งดึงดัง ผมสาระนะครับสาระ
งั้นนอนลงแล้ว
จัดไปครับพี่ชาย โอ้พี่ชายสุดยอด
Why are you gay?
เพราะจะได้อุ้มเรืองแทนน่ะ
เฮียกูจะโดนแบนไหมเนี่ย กูจะโดนแบนไหมเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวอยู่นี่นี่เอง ตัวยากเหมือนกันนะ
พูดถึงใครครับ
พูดเล่นพูดเล่น เดินเอาไปปล่อยไหนมา
ผมพูดถึงผมในทางไม่ดีนะเนี่ย
เขาเป็นเกย์พี่รู้เปล่า
ไม่มาถ่ายคลิปเฉยๆมันมีคนขอมาเนี่ย
คุณเป็นเคสหรือคุณเป็นเมย์คะ
ผมเป็นเมย์ครับผมเป็นตัวรับครับ
มันละครลับอ่ะ
แต่ผมเป็นตัวลุกนะผมไปลุกเขาเมื่อกี้เนี่ย
ลุกเข้ามาหาผมเลยครับ ใครสตาร์ทเครื่อง อ๋อ
เล่นคู่กันให้ดูหน่อยได้ไหม ได้ไหม
แป๊บแป๊บแป๊บดัดเสียงแบบดัดเสียงแบบ
งั้นนอนเลยครับพี่ชาย
เอาจัดไปครับ นอนแล้วครับ
เด็กวัดเด็กวัด เด็กวัดตีเด็กนอก
แล้วก็ลำบากกูเซ็นเซอร์อีกไอ้เหี้ย
คุยไม่รู้
อุ๊ย ผมจะโดนแบนไมค์ครับต้องระวังนะครับ
นี่ต้องพูดคำสุภาพเยอะ
สวัสดีครับ กระผม
ครับ
มีนามว่า ไร้นาม
โคตรซังคนไทยไร้นาม
งั้นลองเอามือล้วงเข้ามาในกระเป๋ากางเกงผมสิครับเผื่อมันจะอุ่น
เจอขี้หรือเปล่าคะ
งั้น
แต่อาจจะเจออย่างอื่นนะครับ
ผมขอลองล้วงได้ไหมครับ
ไม่มีกระเป๋ากางเกงเลยครับ ต้องล้วงเข้ามาข้างในเลยอ่ะ
ผมขอลองล้วงได้ไหมครับ
สวยสุดๆไปเลยไอดอลเลย
อยากลองจริงเหรอครับ
ทำจริงครับทำจริง ผมไม่ตลกสักคำที่ผมพูด
ถ้ามันตั้งขึ้นมาแล้วพี่ต้องรับผิดชอบนะครับสุดหล่อ
ขอภาพประกอบ
ผม <laughs> เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ผมพร้อมรับผิดชอบทุกกรณีครับ
จะรับหน้าที่เป็นบาทหลวงนะคะเนี่ยเขาจะแต่งงานกันแล้วไม่ใครจะรับหน้าที่นั้น
โดนไปสองรอบแล้วยังอยากจะโดนอีกเหรอครับ
เสียวเสียวเสียว
อยากโดนตลอดชีวิตเลยครับ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ย
มันจะลำบากเอานะครับสุดหล่อ
ไม่ไหวแล้ว โอ้ my god
ไม่เป็นไรครับผมรับแรงกระแทกได้
ขอแอดไว้สักคน
ใครเป็นที่อะไรวะ
เริ่มละ
งั้นนอนลงเลยครับสุดหล่อ
เอาอีกแล้วเหรอครับ ผมขี้เกียจเซ็นเซอร์นะครับ
งั้นไม่เป็นไรครับ
โอ้ my god โอ้ my god
งั้นผมนอนแล้วนะครับผม เซ็นเซอร์ได้นะครับแป๊บเดียว
สุดหล่อ ใจเย็นนะครับสุดหล่อ
อันนี้ลิงกำลังขึ้นคล่อมเหรอคะ
Why are you gay?
เพราะจะได้อุ้มเรืองแทนน่ะ
แล้วไม่โดนแบนแล้ว YouTube จะโดนแบนตามไม่ไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน
เอออาจจะยังไม่โดน
โดนแน่ โดน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ครับครับ
โอ้
ว่าแต่ทำไมผู้หญิงมายืนมองดูอะไรกันเนี่ย
ไม่เข้าใจคำว่าสาหร่ายเหรอ
พี่ชายเงียบทำไมอ่ะ
โดนแบนไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อยังไม่โดนยังไม่โดน
คนไทยก็สนิทกันมาเกินเจอกันวันเดียวรักกันเลยเลิศ
ไม่อยากตัดคลิปนี้เลยว่ะตัดคลิปนี้แล้วแม่งรู้สึกแปลก
ไม่เป็นไรคุณโยนมาให้ชินตัดให้ก็ได้นะ
ๆโอ้
ให้ชินจะปล้นเอาไปลง TikTok เลย
แล้วก็จะโดนคนจดจำยังไงโดนจดจำว่าเป็นเกย์ไง
ไม่เป็นไรผู้ติดตามชิ้นไม่เยอะซะหน่อย
สร้างช่องเอา
พี่ดูดิพี่เขาจะลาบลิงอะพี่เขาจะกินลาบลิงอะพี่
เออเอาเธอ กูจะโดนแบนไหมแล้ว
มีแต่ไขมันผมมีแต่ไขมันพี่
นี่ไงเขาวิ่งไล่กันอยู่ใช่ไหมก็บอกคนตัดใส่อย่าลืมใส่เพลงเด็กนะแบบตื้อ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 อะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วก็ลำบากคนตัดอีกแล้วเดี๋ยว
พี่เขาจะกินผมเหรอพี่
หิว
โอ้ยวุ่นวายโว้ย
Why are you gay?
เพราะจะได้อุ้มเรืองแทนน่ะ